พี่น้องครับ นี่คือมันมาเล่าต่อเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านหมอผี คืนนั้น นะ นี่ก็ดึกคือประมาณ แก่ที่สาม เรื่องที่น่ากลัวน่ากลัว เกิดขึ้นกับที่บ้านหมอผี ว่ามันเรื่องอะไรมั่งเรื่องที่ลูกแกตายตกฟัน เนี่ยแกทำปลื้อแก แกอยากวิญญาณปลื้อแกต้องการรู้ว่า ว่าใครฆ่าลูกแก เดี๋ยว ผมจะเล่าให้ฟัง นะ กาคิกรักก็มาเล่าของเป็นนี้กลางคืน นี่เตะเตะมันเลยแต่ตรงนี้เตะยืนนะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน
มีอยู่คืนนึง ลูกชายของแก ได้ออก ไปสู่ปุ่งปางในคลองลูก ไปหากุ้ง ไปดักกุ้งนะมันว่า เมื่อก่อนบ้านเรา การทำปุ่งปางไปสู่ปุ่งปางไปดักกุ้งในคลอง คือเป็นอาชีพหลักเลย ทุกคนส่วนมากจะทำกันแบบนั้นแหละ ทำเป็นอาชีพคือมาเลี้ยงครอบครัวอะไรแบบนั้นแหละ พอรุ่งเช้า ก็ก็กลับกัน นะได้กุ้งได้อะไรมา ก็มาเลือกกุ้งกันอะไรกันเตว่าตาเตตาเรือ คนอื่นก็กลับกันหมดแล้ว แต่บังเอิญ ลูกแกยังไม่กลับมาที่ นะ พี่ๆน้องๆก้องก้องแกก็รอ ว่ามันกลับมาป่าใด แต่เห็น แล้วว่ามันผิดสังเกต มันผิดสังเกตแล้วก็ยกคิดอยู่ว่าผู้อื่นก็รับมันแล้ว แต่แต่ใจโลกแกไม่รับที่ ก็เลยว่า ไอ้คุณไปตามดีวะแต่ปงปังไปแล่ดีวะ ว่ามันอยู่พันปรือแต่ก่อนไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโทรศัพท์อะไรสื่อสารเลย ก็เลย ไปกันเสียคุณ ไปกันแล่ ไปตามแต่ว่า แต่แกรู้ปงปังอยู่ในกล้องนู้นเลย นั่นเลยถึงไปกันเลย พอไปถึงแต่แกดักกุ้งนั้น ปรากฏว่า อาไม่แก มีแต่เรือ ลำอยู่ กับลักปงปาง ตึงตั้งห้าคนนั้นก็แปลกใจเลย ว่าแกไปไหนเห็นยังแต่เรือ ก็เลย ห้ามองไป พินิจแล้วในเรือว่ามันยังไงไร แล้วว่ามันมีอะไรมั่ง แต่ปรากฏว่าในเรือ มีรอยเลือด พอมีรอยเลือดก็ ต่างห้าคนก็แหล่หน้ากันเลย ว่า เลือดนี่คือเลือดได้เลยคือยับทุ่งใช่แล้ว ว่ามันมันมีรอยเลือดอยู่ ว่า มันต้องมีอะไรสักสิ่ง ก็ต่างห้าคนนั่นก็ได้ป่าเรืออันลบขอน มาบอกที่บ้าน ว่า ไม่รู้ปันปรือแล้ว เพราะว่านี่ อาไม่คุณมีแต่เรือลำอยู่ แต่ในเรือนี่เลือดยั่ง ถึงบอก ป้าแกก็เออ ก็ใจไม่ดีแล้ว ก็เลยไปย่ากันไม่เหล่า คนนี้ให้ไปดำเลยที่ปงป้างคือจงใจแล้วแหละว่าต้องเกิดอะไรขึ้นต้องเกิดเรื่องแน่นอนแล้ว ก็ไปกันไหม ไปกันไม่เหล่าต่างห้าคนนั้นแหละ คนนี้ป้าแกไปกันป้าแกป้าแกก็คือ หมอพี่หมอพี่คนนั้นแหละแต่ ที่ผมหลับถึงอยู่นี่ที่ผมยืนอยู่นี่แต่บ้านแกอยู่บริเวณนี้แหละ ถึงแกไปกันนะทีนี้คนนี้ ก็ไปกัน แต่ส่วนป้าแกนั้นคือหมอพี่นั้นแต่เลี้ยงนั้น คือแกรู้แล้วและใจไม่ดีแล้วเพราะแกรู้ว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับลูกแกแน่นอน ถึงที่นั่น กับพวกชาวบ้านที่ไปกันนั้น ก็ลงงมมาในน้ำเลยแต่บริเวณนักปงพังแต่แกทุบปงพังอยู่นั้นดักกุ้งอยู่นั่นแหละ ก็ปรากฏว่า ไปเจอแกพอดีเลยอยู่ใต้น้ำ อยู่ที่ตรงที่ลักปงพังพอดี ก็เอา ต้องเป็นก็เอากันป่าขึ้นมาเลยป่าขึ้นบนเรือ พอเอาขึ้นมาบนเรือแล้วปรากฏว่า ตามตัว เป็นแผลปีแผลที่ แผลที่ทุกวันนะ รอย ควันกับฟานควันไล่ไล่แผลแหละ เป็นแผลทั้งตัวหมด รอยควันเลยก็ทิ้งลงน้ำไปนั่นเลย ซึ่งทีนี้เสร็จแล้วก็ก็ป่าลบมาบ้านเลย ป่ามาญาติมาป่าทบ ป่าลบมาบ้าน ถึงบังเอิญมา ก็มาล้างอยู่ ล้างแผลล้างเหลืออะไรแต่ บ่อน้ำนี่แหละมันยังบ่อน้ำอยู่น่วงเลยบริเวณแก่ๆนี้แหละ แถวนี้ มีบ่อน้ำอยู่หน่วยหนึ่งลูกหนึ่ง ถึงมา ล้างเลือดล้างไรมันนั่นเลย มาทำ มาทำให้สะอาดนั่นถึงได้ห่อปลาอะไรก็ได้ตำตำ พิธีศาสนาเลยเอาไปเอาไปฟังแบบนั้นเลย พอสักพักก็ได้ทำเสร็จหมดก็เลยเอาร่างของแก มายัดของแก ไปฝังที่กูโบป่าช้า ถึงป้าแกนั้นหมอผี แกเสียใจมาก ที่ลูกแก ได้เสียชีวิตแบบนั้น เสียใจ แล้วก็แกนด้วยแกแกนสุดๆแกต้องการรู้นี่ ว่าใครเป็นคนที่ทำลูกแก แกต้องการรู้ การนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องที่นี่ ถึงพอตกกลางคืน แกได้ชวน กันไปต้องสามคน ชวนป้าเขาก็ไปกันชวนกันไป ต้องสามคน ไปที่กูโบป่าช้า พอไปถึงที่ ลุ่มที่ฝังลูกแกนั้น แกก็ได้จัดแจงทำพิธี เรียกวิญญาณลูกแก เรียกขึ้นมาถาม ว่าใครเป็นคนฆ่าแก แกทำได้ถึงขนาดนั้น สุดยอด ใครผลักวะ ไม่รู้ใครผลักสักเดียวเหมือนคนผลัก เนี่ยตานาวาโยไม่ค่อยได้แล้วพี่น้องเออ ผมว่าก่อยคืนไม่วะ คืนนี้แหละทราบว่ามันแปลกๆเอง นี่รูปไม่ค่อยร้อยเท่าไรพี่น้องเออ นะ เดี๋ยวว่าพบกันไม่คืนนะว่า อ่ะไม่รู้ใครห่มต้นไม้พี่น้องเออ กูว่าจ้าแหละคืนนี้ไม่ค่อยร้อยเลยไปก่อนว่าก่อนพบกันไม่คืนหน้าไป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 